มรักที่ฉันเก็บไว้ให้แค่เธอ ที่ตรงนี้มันจะพิเศษก็เพราะว่ามีเธอ ไม่ต้องการอีกแล้วสิ่งใด ไม่ต้องการของขวัญอะไร oh baby เพราะของขวัญที่แสนพิเศษที่ได้มาก็คือเธอ มีแค่เธออยู่ด้วยกันแค่นั้นพอ มีแค่เธออยู่ด้วยกันแค่นั้นพอ รู้ไหมว่าผมเตรียมไว้หมดเลย และคุณจะใช้ไม่เออไม่ออระวัง
มีใครเคยบอกเธอหรือยัง ว่าเธอนั้นไม่เหมือนใคร และเธอน่ารักเท่าไร เธอทำให้โลกของฉันนั้นหมุนต่างไป แค่เพียงได้ใกล้เธอ คงมีใครบอกเธอเหมือนกัน ว่าตัวฉันนั้นเปลี่ยนไปในเวลาที่มีเธอ เธอไงที่ทำให้ฉันนั้นดีกว่าที่เคย เธอเองจะรู้ไหม ที่ฉันมองเธอไม่เหมือนมองใคร ที่ฉันให้เธอยังไม่เคยให้ใคร เพราะเธอคือเธอคนนี้คนเดียวที่ต่างไป ใครๆในโลกใบนี้ ไม่มีที่เป็นเหมือนเธอ รู้เลยเมื่อเราได้พบและยิ่งได้เจอ ก็รู้เลยว่าเป็นเธอ คนที่เคยเฝ้ารอ ไม่ต้องมากไปกว่านี้ แค่ได้รักเธอก็พอ เรื่องเดียวที่ฉันจะขอให้เธอเป็นเธอ เพราะที่เธอเป็นเธอ คือเรื่องดีที่สุดแล้ว You my best และตั้งแต่นาทีนี้ไป
ไม่ได้ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดี มีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมาย
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว
ใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันกลับมองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือว่า แบบรักข้างในหัวใจที่ฉันมี
ความรักที่ฉันเก็บไว้ให้แค่เธอ
ที่ตรงนี้มันจะพิเศษก็เพราะว่ามีเธอ
บ๊ายบาย ขอบคุณนะที่มาส่ง
บ๊ายบาย
แหมพรุ่งนี้ก็เจอกันทำเป็นโถเอ้ย
โอ้โห bye bye ทักก่อน เฮ้ย
เย่เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ bye bye
ไปได้แล้วขับรถดีๆ
ฝันดีนะ
ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหนเพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกัน ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหนเพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกัน
เก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเบสได้ไหม ก็หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะ
แล้วสรุป แล้วสรุปแล้วสรุปคลิปแรกพี่คิดถึงหนูไหมพี่ถึงมา
ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็พอรักก็รักเลยไงคิดถึงไงครับผม
คลิปแรกพี่บอกไม่ได้คิดถึง หนูถามว่ามาหาหนูคิดถึงหนูเหรอพี่บอกไม่ได้คิดถึง
ก็ไม่ได้คิดถึง
แล้วมาทำไม
ก็รักเลยมาไง ก็จะ สิ่งที่พี่อยากบอกหนูก็ พี่อยากบอกว่า พี่ดีใจมากๆนะ ดีใจมากๆจริงๆ ที่ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เราได้มาอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ พี่มีความสุขมากๆ พี่ก็ไม่รู้ว่า พี่ทำให้หนูมีความสุขหรือยัง แต่พี่ก็อยากบอกว่า พี่ก็จะพยายาม ทำให้หนูมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ ทำให้หนูได้แต่รอยยิ้ม ทำให้หนู เจอแต่สิ่งที่ดี วันเกิดปีนี้ของหนู หนูก็อายุครบ 22 ก็โตขึ้นอีกปีแล้วเนาะ ก็ขอให้หนู ใช้ชีวิตอย่างละเอียดมากขึ้น คิดเยอะๆ ทำอะไรก็ ละเอียดกับชีวิต เพื่อที่ หนูจะได้ สัมผัสได้ถึงความรักของแต่ละคน แล้วก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจของแต่ละคน หนู เคยบอกพี่เสมอว่า ไม่มีใครเข้าใจหนูเลย ไม่มีใครอยู่ข้างๆหนูเลย พี่อยากบอกหนูว่า ทุกคนที่อยู่ที่ฟังอยู่ ก็พร้อมที่จะอยู่ข้างๆหนู หนูยังมีแม่ หนูยังมี โบ๊ทยังมีพ่อ แล้วก็ ยังมีทุกๆคน แล้วก็ยังมีพี่ ที่พร้อมที่จะอยู่ข้างๆหนูเสมอ ก็ ขอให้หนู พบเจอแต่ความสุขนะ เนี่ย ยายก็ อยู่ข้างๆหนู เนี่ย ยายฝากบอก Happy Birthday ด้วย ยายบอกว่า Happy Birthday นะ ขอให้หนูมีความสุขมากๆ พี่เชื่อว่า ยายคงจะมีความสุขที่ มีหนูเป็นหลาน ถึงแม้ยายจะไม่อยู่แล้ว แต่ว่าพี่เชื่อว่า ยายคงเฝ้ามอง แล้วก็คงยิ้มเวลาที่เห็นหนูอยู่ สักที่ใดที่หนึ่งนะ ยายคงภูมิใจในตัวหนูที่หนู ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนรักเยอะแยะขนาดนี้ แล้วก็ หนูได้เล่นละคร หนูได้มีงาน หนู YouTube ก็5 ล้านซับ ก็ พี่ว่ายายต้องดีใจมากแน่ๆ ยายคงมีความสุขมากแน่ๆ แล้วก็ พี่อยากบอกหนูว่า พี่สัญญานะว่าพี่จะอยู่ข้างๆหนูเสมอ แล้วก็ตลอดไปพี่ ดีใจมากๆ และพี่ก็ จะไม่ทิ้งหนูไปไหน จะอยู่ข้างๆแบบนี้ แล้วก็จะจับมือหนูผ่านอุปสรรคแบบนี้ไป ตลอดไป แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปด้วยกัน ก็ Happy Birthday นะครับ Happy Birthday นะ มีความสุขมากๆ พี่รักหนูนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้มาถึงกองถ่ายกู้ภัยเลย ครบรอบ1 ปีที่เราเจอกันวันแรก คือจริงๆแล้วปีที่แล้วที่เราเจอกันก็คือเป็นวัน fitting นะคะแล้วเราก็จะถ่ายมาปีนึงแล้วนะ
แต่วันนี้ก็เป็นวันถ่ายละครครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ส่งโอ้โหมาเป็นคันรถขนาดนี้เลยนะครับ มีทั้งอาหารขนมโอ้ดีใจมากๆ ไม่ใช่แค่ผมกับเบสนะครับ ที่ดีใจคือต้องบอกว่าดีใจกันทั้งกองถ่าย เพราะว่าเรามาถ่ายกันแบบว่าสถานที่กันดารมากแล้วเราไม่มีของกิน โอ้โห แล้วยิ่งแบบว่าแฟนคลับทำให้แบบนี้โอ้โหดีใจมากๆครับเขาเรียกว่า
ใช่
food เป็น
Food support
เป็น food
Food support
Food truck
support นะครับ ก็คือมาเป็นรถ มาเป็นขนมมาเป็นอาหารมีของชอบของผมกับเบส
สั่งได้เรื่อยๆด้วย
โอ้โหดีใจมากๆ
เป็นน้ำ
ใช
ก็ขอบ่คุณมากๆนะคะ ก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปทุกๆปีนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เรามา anniversary กันอีกเยอะๆ
ครับ